สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวการเพาะหอยปัง คือสั่งหอยมาจาก Lazada นะคะ สั่งลังหอยปังมาสิบลัง แต่ว่ารอบแรกน่ะเพิ่นส่งมาผิด เพิ่นส่งโตมันมา แล้วก็ รอบที่สองเพิ่นเลยส่งมาให้ ซื่อๆ เอ่อ ก็กลายเป็นว่าเราได้ตัวแม่มันน่ะสามตัวน่ะฟรี เทิงตัวเมียตัวผู้ละมั้ง แล้วก็ อันนี้เพิ่น ก็หลงส่งวิธีมาให้อีกค่ะ วิธีการเพาะก็ไปเปิดใน YouTube แล้วก็ถามเพิ่นเพิ่มเติม คือเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้โอก็เอา ลังหอยปังนะคะที่ได้มาน่ะเพิ่นใส่มาสิบเอ็ดลัง เอามา ใส่ในหม้อดินนะคะ เอาดินใส่จนเต็มแล้วก็ใส่น้ำให้มันชุ่ม แล้วก็เอาผ้าขาวบางหรือเอาผ้าบางผ้าหยังจั่งซี้ค่ะ ที่แบบให้มันยังคงความชุ่มชื้นไว้ แล้วก็กันแดดให้มันบ่ให้ถูกแดดโดยตรง ค่ะ แล้วก็ถิ้มไว้ เอ่อ พอเรา เราก็ใส่ หัวอาหารปลากินพืช ไปนำค่ะ แต่ว่าของโอบ่ทันได้ใส่ให้มัน ระยะการฟักเพิ่นก็บ่ได้ใส่คู่มือมาเนาะ ก็บ่รู้ เดี๋ยวต้องไปเปิดใน YouTube อีก ไปเปิดในช่องของคนอื่นอีกค่ะ อันนี้สิมาให้เบิ่งว่าเจ้าของเฮ็ดจั่งซี้ นี่ก็คืออาหารของมันน่ะค่ะ เพิ่นสิให้ใส่จอก ใส่แหนแดง ใส่ เอ่อ แหนกุหลาบ แต่ว่าโอยังหาบ่ทันได้ เพิ่นของมันมาถึงมื้อนี้ รังไข่มันน่ะ มันมาถึงถึงพึ่งถึงมื้อนี้ แต่ว่าตัวมันน่ะมาถึงก่อนสองมื้อที่ผ่านมา แต่ว่าโอเพิ่งเอามาลงมื้อเดียวกัน แล้วก็เพิ่งหาอาหารให้มันกิน ก็เลยใส่ตำลึงไปค่ะ เพราะว่าในไปเบิ่งใน YouTube ของคนอื่นเขามีตำลึงนำ ก็เลยใส่ตำลึงไป ของมันหาง่ายค่ะ มันก็เริ่มมาเกาะเดะค่ะ มันก็เริ่มมาเกาะเพียงแต่ว่าโอขยับ แล้ว มันก็ขยับหนีตามคือกัน เนี่ย ก็ย้านอยู่ว่ามันสิไต่ออก เพราะใส่แค่กะละมังเล็กๆเอง กะละมังก็เพิ่งไปหา บ่ทันได้ทำความสะอาดหยังดีซ้ำ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อที่มันแตกหรือจั่งใดโอสิมาถ่ายลงอัปเดตหรืออาจสิอัปเดตดู๋อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหม่ คันแม่นมันไปได้สวยก็สิเฮ็ดใหญ่ขึ้นเพิ่นว่า สองวงบ่อปูน สามบ่อปูน ส่ำนั้นก็ใหญ่แล้วเนาะ โอเคค่ะ